จ้า วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะจ๊ะสำหรับการไลฟ์สดเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ ช่องนางสาวกุหลาบทัพไมตรีนะคะ จะออกมาแนะนำเพื่อนๆหรือว่าแบ่งปันนะคะ การที่เราไลฟ์สดแม่นบ่ไลฟ์สดแบบว่าคนใหม่เนาะไลฟ์สดบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดหนึ่งเลยจ้าก็คือแนะนำตัวเอง แนะนำตัวเอง แนะนำช่องของตัวเองเด้อจ้าเว้าพูดคุยอีหยังก็ได้ในระหว่างเพื่อนที่ยังบ่ทันได้เข้ามาเนาะจ้ะเนาะก็สิรู้สึกเขินอายกล้อง มีวิธีแนะนำจ้าก็คือหมายถึงว่าเฮาก็คุยเรื่องเฮาคุยเรื่องลูกของเฮาคุยเรื่องแฟนของเฮาหรือว่างานของเฮาก็ได้เนาะจ้าเนาะในช่วงที่บ่ทันได้มีคนเข้ามา หรือว่าบ่ทันได้มีเพื่อนๆเข้ามาคุยเนี่ยกับเฮาอยู่ในไลฟ์สดเนาะจ้าเนาะหรือสองเฮาอาจสิเว้าเรื่องลูก การที่เฮาปลื้มใจลูกทำอะไรดีๆ หรือว่าประสบการณ์อิหยังดีๆ ในชีวิตเฮาให้เป็นพลังบวกในการชื่นชมเนาะจ้ะเนาะอย่าบูลลี่อย่าเว้าถึงบุคคลที่สามเนาะจ้ะเนาะบ่จำเป็นบ่ต้องเอ่ยชื่อเลยจ้ะเพื่อนๆที่เขาเพิ่นเข้ามาเฮาก็หยุดเรื่องของเฮาไว้ก่อนหยุดเรื่องของเฮาไว้ก่อนเฮาก็คุยกับคนคนนั้นเออสวัสดีค่ะจั่งซั้นเป็นจั่งใดคะทำทำริวบ่ทำเรียวบ่ไลฟ์สดบ่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพูดคุยทักถาม มีคนอื่นเข้ามากะกะเว้ากับเว้ากับเพื่อนๆแม่นบ่เว้ากับเพื่อนๆหรือทักทายเอ่ยชื่อไถ่ถาม ถามแต่คนที่อยู่ในในในไลฟ์สดของเฮาเด้อจ้ะเด้อบ่บ่ต้องไปเอ่ยถึงบุคคลที่สามถ้าเพิ่นออกไปแล้วเฮากะเฮากะเออ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นกำลังใจ แต่ว่ามันก็สิมีคนใหม่หรือคนเก่าเข้ามาเรื่อยๆ ในช่วงที่บ่มีไผเฮาก็คุยเรื่องของเฮานะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะจ๊ะเนาะ แบ่งปันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ